สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ฮะก็เป็นรถที่กำลังฮอตฮิตนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ กำลังมาเป็นกระแสนะครับกับ MU-X ฮะ สองพันยี่สิบ ห้า โฉมนี้นะครับวันนี้ผม มีรถคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้นะฮะการตกแต่งนะครับ แล้วก็รายละเอียดว่าคันนี้ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับกับคันนี้ฮะกับ MU-X Elegant นะครับกับคันนี้เครื่องที่คือเครื่องยนต์ สามพัน นะครับคันนี้เดี๋ยวรอชมไปพร้อมกับผมได้เลยนะครับผม
I wanted her, she didn't want me, ooh. Now she want me, I don't want her, ooh. Calling my phone, I can't stand her, ooh. If it ain't money, don't call me, ooh. Big bang, cheese, bang, Billy gang, ooh. Fake stash, phone gang, Finny gang, ooh. If a nigga want smoke, I hit him with the deuce, deuce, deuce. Right, I can't stand beat.
สำหรับคันนี้นะครับที่จอด อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น Elegant นะครับก็คือเป็นรุ่นขยับจากรุ่นรองท็อปจากรุ่นเริ่มต้นนะฮะขึ้นมาเป็นรุ่น ที่สองนะฮะก็คือเป็นรุ่นอัพขึ้นมาจากรุ่น Active นะฮะคันนี้การตกแต่งก็ จัดได้ก็คือ จัดเต็มเหมือนกันนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะรอบคันว่าการตกแต่งคันนี้ มีอะไรบ้างนะนี่ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับแต่จริงๆรุ่นนี้ก็คือมีเครื่องยนต์อยู่สองเครื่องยนต์นะครับมีเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เครื่องยนต์ สามพัน ราคาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ชมนะครับว่าราคาต่างกันเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็คือสีเทาสีเทา Audi นะครับเป็นสีเทาใหม่ของรุ่น MU-X ก็คือสีนี้จะมีเฉพาะในรุ่น MU-X นะครับกระบะจะไม่มีสีเทาแบบนี้นะครับนี่คือกระจังหน้าของ MU-X ก็สวยลงตัวแน่นอนครับสำหรับ MU-X โฉมใหม่แบบนี้นะครับคันนี้การตกแต่งนะครับก็ใส่คิ้วล้อนะครับ อันนี้ก็คือใส่คิ้วล้อ ในรุ่นของ อาร์ เอส นะครับเนี่ยฮะ ใส่ เพื่อให้ดู ลงตัวกับล้อที่ใส่เพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยฮะนี่ก็คือ ใส่จำโปรโมชั่นเลยนะจัดโปรโมชั่นก็คือเราใส่ชุดนี้ให้นะครับแล้วก็ ล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ suv นะฮะอันนี้คือเป็นงานของ พี่หนุ่มนะครับหนุ่มเม้งอ่าก็คือเป็น suv สีเทากันนะครับแล้วก็รัดด้วยยางtoyoนะฮะตัวนี้ เอส ที สาม ก็ หล่อลงตัวฮะบอกได้เลยคันนี้ ก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบการตกแต่งแบบนี้นะครับบอกได้เลย ถ้าท่านใดชอบทรงแบบนี้ ก็แจ้งมาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ล้อ suv นะครับรัดด้วยยางtoyoก็สวยลงตัว เพิ่มโป่งล้อเข้าไปด้วยก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะฮะสำหรับการตกแต่งนะครับนี่ฮะด้านหลังล้อหลังก็คือใส่โป่งล้อเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ก็สวยงาม ล้อก็คือใส่ล้อเท่ากันนะครับ ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองหกห้าหกสิบ ทั้ง สี่ ล้อ อันนี้ก็คือ S Toyo Tire นะครับ เอส ดี สาม เหมือนกัน ส่วนฟิล์มอันนี้ก็คือติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ออกรถที่นี่นะครับ ก็คือเราติดตั้งฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกแบบนี้นะครับ เลือกความเข้มได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่สายตาของท่านนะครับ ว่าท่านสายตาประมาณไหนนะครับ พร้อมคิ้วกันสาดให้ แบบนี้ ก็เรียบ ถือว่าลงตัวนะครับสำหรับการตกแต่งนะฮะนี่ฮะ ส่วนด้านท้าย ของรุ่น Elegant Elegant ก็คือฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ รุ่น นี่ฮะ รุ่นนี้ก็คือมีเปิดไฟฟ้าให้นะครับนี่ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ว่า ชอบในรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ราคา rate ไหนนะครับเพราะ MU-X จะมีหลาย rate ราคา ส่วนรุ่นนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นน่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเนาะที่อยู่มาล้านสี่ กลางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น รถเจ็ดที่นั่งนะครับนี่ฮะแล้วก็มีติดตั้งกล้อง อันนี้บันทึกการเดินทางให้นะครับ เป็นกล้องหลังให้ แล้วก็จะมีกล้องหน้าบันทึกการเดินทางด้วยนะครับ ทั้งก็คือเวลาเราขับขี่ก็คือ บันทึกให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยฮะเวลากดปิดก็ มีปุ่มกดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับในรุ่น MU-X แบบนี้ รวมถึงเวลาเรากดกุญแจล็อก ก็กระจก ข้างก็จะพับให้ด้วยนะครับ ก็เป็นออปชันที่ เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ที่ออกรถ MU-X นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่สมาเติมเต็มให้สำหรับใน รถได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นอกจากอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่น ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าก็มีเวลาล็อกกดล็อกกุญแจนะครับ ล็อกรถ แล้วก็กระจกข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับ
นอกจากล้อแต่งที่เราใส่ให้แล้วนะครับ ก็ยังมีโช้ค PROFENDER นะครับ monotube ก็คือสามารถปรับได้นะครับ ก็เป็นอีก หนึ่ง ของแต่งนะครับ ก็คือใส่ทั้งหน้าทั้งหลังให้นะครับ เป็น monotube นะครับ ก็เซตให้ก็อยู่ในเงื่อนไข ตามโปรโมชั่นเลยนะครับ ลูกค้าจัดเงื่อนไขก็คือได้ของแต่งตามที่ลงตามคลิปนี้เลยนะครับผม
แล้วก็รุ่นนี้ ก็เป็นรุ่นที่มีปุ่ม สตาร์ทให้นะครับนี่ฮะติดตั้งก็คือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ Elegant ขึ้นไปนะครับ Ultimate อาร์ เอส ก็คือเป็นปุ่มกดไฟฟ้าหมดแล้วครับปุ่มสตาร์ทนะครับเนี่ยครับอันนี้คือ ด้านในของรุ่น Elegant นะครับ ภายในก็เป็นโทนสีออกสีครีมนะครับ แต่ครีมไม่ได้ครีมสว่างนะครับ เป็นครีมออกโทนเข้มนิดนึงนะครับนี่ฮะนี่คอนโซล พวงมาลัย multifunction ก็มีให้ครบนะครับ ก็มี cruise control มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ มีให้นะครับเนี่ยครับ หรือเราจะกดเปิด ฝาท้ายจากด้านในรถก็ได้นะครับ นอกจากกุญแจที่เปิดได้แล้ว เราสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เวลาเราอยู่ในตำแหน่งการขับขี่นะครับ แล้วก็มี เบาะไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่รุ่น Elegant ก็จะมีปุ่มไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ฝั่ง ด้านข้างก็จะไม่มีนะครับ ถ้าขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งถึงจะมีเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ก็ตามเรทราคาของรถนะฮะว่าออปชั่นก็จะแตกต่างกันไปเนาะแต่สีเทาแบบนี้ก็คือมีตั้งแต่รุ่น Elegant ขึ้นไปครับ Elegant Ultimate รวมถึงรุ่น อาร์ เอส ก็มีให้นะครับเนี่ยฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมว่า น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่ง และมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึงสองเครื่องยนต์นะครับ ถ้าชอบความแรงก็เครื่อง สามพัน เน้นประหยัดก็เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อยู่ที่ความชอบเลยนะตรงนี้ฮะ ลูกค้าท่านใดที่ ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะฮะ รายละเอียดตรงนี้ รายละเอียดที่ผมพาเดินชมก็ มีให้ตามนี้เลยฮะ ลูกค้าท่านใดทำเรื่องเข้ามาก็ จัดให้แบบนี้นะครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วสำหรับการพาเดินชมรถคันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับครับคันนี้ก็คือใช้งบออกรถนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ลูกค้าก็จะได้ออปชั่น แบบที่ผมมาเดินชมแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา แล้วก็กำลังเก็บเงินอยู่ต้องการรถเจ็ดที่นั่งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ก็เริ่มสามารถทำเรื่องในรถรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ หรือว่าลูกค้าจะดาวเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ ดาว ดอกเบี้ยถูกสุดจะอยู่ที่ลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะฮะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่ ต้องการ save เรื่องดอกเบี้ย ก็ดาว ยี่สิบห้า ผ่อนแค่ สี่ ปีเท่านั้นนะฮะ ก็จะได้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ หรือลูกค้าท่านอื่นต้องการดาวแตกต่างจากโปรโมชั่นที่ผมแจ้งไปก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมทำรายละเอียดส่งให้ลูกค้าเนาะว่าลูกค้าต้องการใช้เงินเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่แล้วผมทำตารางเรทตรงนี้ไปให้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็มีเช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะก็ สามารถทักเข้ามาหาผมได้นะฮะรายละเอียดผมจะปักไว้ด้านล่างของคลิปอยู่แล้วนะฮะลูกค้าเข้ามาชมตรงนี้ได้นะครับ หรือ ไม่แน่ใจก็โทรหาผมได้นะครับ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็เรามีบริการส่งมอบให้ถึงที่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเนาะก็ยินดีสไลด์รถไปส่งให้ถึงที่นะฮะขอให้ลูกค้าพร้อมที่จะทำเรื่องนะครับ แล้วก็ยินดีให้บริการ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างรุ่น อาร์ เอส รุ่น อาร์ เอส ก็คือก่อนหน้านี้รถค่อนข้างหายากใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้สำหรับเดือนนี้ตุลาคมนี้นะครับ รุ่น อาร์ เอส มีทั้งทั้งสามสีนะครับ สีขาว สี ดำ สีเทา เรามีรถทุกสีพร้อมส่งมอบให้สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ รวมถึงรุ่นอื่นๆ เราก็มีรถสต็อกไว้พร้อมส่งมอบครับ ง่ายๆคือ MU-X ตอนนี้คือลูกค้าทำเรื่องมารอรถไม่นานนะครับ พร้อมส่งมอบภายในเดือนนี้ได้เลยเนาะ คลิปนี้ออนก็ ภายในเดือนตุลาก็สามารถส่งมอบ คลิปส่งมอบรถให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วนะตรงนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยหรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะฮะรุ่นกระบะ D-Max D-Max ก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะในบางรุ่นนะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ยอื่นๆของแต่งของออปชั่นต่างๆก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะรายละเอียดต่างๆก็ทำจากไฟแนนซ์ ก็ยินดียินดีให้คำปรึกษาทุกวงครบวงจรนะลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับตรงนี้ยินดีบริการหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งให้ยินดีให้บริการนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอัพคลิปให้ชมแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็คือมีรถคันนี้ที่แต่งก็อัพให้ชมแล้วก็เดี๋ยวมีรถรุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์เช่นเดียวกันเนาะต้องการตอนนี้ต้องการให้ไปถึงแสน sub นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ผู้ติดตามอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน แล้วเหลืออีกประมาณ หกพัน ก็จะครบ หนึ่งแสนนะครับตอนนี้ก็พยายามอัพเรื่อยๆเนาะในช็อตก็จะลงทุกวันนะครับส่วนคลิปยาวก็เดี๋ยวมีรถอะไรถ่ายหรือมีอะไรดีๆก็เดี๋ยวมาอัพคลิปให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ